ครับผมจะพาท่านมาชม บรรยากาศยามเช้าของการรับประทานอาหารที่ สายป่านรีสอร์ทนะครับ อันนี้คืออาหารเช้าที่เขาได้จัดเตรียมไว้ให้กับพวกเรานะครับ ก็จะเป็นการจัดแบบข้าวต้มแล้วก็ข้าวผัดนะครับ แบบบุฟเฟ่ต์ สมาชิกหลายๆคนก็ เริ่มเข้ามารับประทานอาหารเช้ากัน
ทานอาหารกัน
นะครับ เริ่มเลย
โอ้ย
นะครับก็เป็นบรรยากาศ ที่อบอุ่นทีเดียวนะครับ อากาศยามเช้าก็ค่อนข้างจะสบายๆนะครับ ส่วนมุมนี้เป็นมุมของกาแฟนะครับ นี่นะครับคุณปอ